สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ เอาวันนี้นะคะ พี่น้องป้าก็บ่ได้ไลฟ์สดหรอกค่ะ เพราะว่าป้าเจ็บคอนะคะ เจ็บคออีหลีพี่น้อง เพราะว่าไลฟ์สดมาหลายวันแล้วนะคะ ป้ารู้สึกว่าเจ็บคอมากๆ อักเสบแล้วจมูกก็เป็นตุ่มเป็นสิวอยู่ในจมูกครับพี่น้อง โอ้ย ยังว่าอยู่เนี่ยนะคะ วันนี้ก็เลยทำผมกับพี่น้อง เบ้ย ดูสิค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะพี่น้อง นั่งรีดผมนะคะ กะว่าสิเฮ็ดสีบลอนด์กับพี่น้องนะคะ ทำสีบลอนด์ออกไปมาปั๊บ โอ้โห เป็นสีทองแดงอีกแล้วกับพี่น้องเอ้ยนะคะ พี่น้อง <laughs> เล่นกับผมเจ้าของหลายจนว่ามันสิหมดแล้วผมอ่ะ หมดหัวนะคะพี่น้อง อ่ะ เอาเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง น้ำหนักป้าลดเยอะเลยนะคะพี่น้อง บุ้ย ยังว่าอยู่โซโซโซกับพี่น้อง โซโซนะคะ เบ้ย คักคักขนาด น้ำหนักลดเยอะค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็ยังว่าแหละนะ อยู่บ้าน อ่ะ มาทักทายกันนิดนึงกับพี่น้อง เพราะว่าป้าก็ขำกับพี่น้องนะคะ ป้าก็มานั่งดูข่าวนะ ป้าก็เลยแบบว่าพักผ่อนสมองนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันความเครียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าป้าก็ต้องไปหาหมอนะ ตรวจเช็คร่างกายอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเช็คร่างกายหมออยู่ตลอดในเรื่องเกี่ยวกับความเครียดหรือเกี่ยวกับประสาทหรือเปล่านะคะพี่น้อง แต่หมอเขาก็รู้ว่าป้าน่ะคือดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะพี่น้อง ป้าก็ไม่อยากจะไลฟ์สดเยอะๆ แล้วเราทำให้เส้นประสาทมันไม่ดีนะคะ เราจะเป็นโรคบ้าไปได้นะคะพี่น้อง เพราะโรคเดี๋ยวนี้ไบโพล่ามันคนเป็นเร็วนะคะ ป้าก็รักษาสุขภาพแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ป้าก็อยากไลฟ์สด คิดถึง FC ทุกคนนั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจ ป้าก็อัดคลิปไปนะคะ ก็ช่วยกันดูเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกัน เพราะว่าเป็นการที่ทักทายกันนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าไลฟ์สดมันใช้พลังเยอะ ป้าก็รู้สึกว่าปวดหัวนะคะพี่น้อง เพราะว่ากลัวจะเส้นเลือดในสมองแตกก็ได้เด้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่นะคะ เราไม่ใช่สาวแล้วเมื่อ 5 ปี 6 ปีที่แล้ว เอาฝนลงแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกนะคะ ป้าก็เลยว่า เออ ทีนี้มันก็เลยแบบว่าเราก็ต้องลดลงไปค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าใช้พลังเยอะเสียงจนแห้งหมดเลยนะพี่น้อง มันเจ็บจมูกอย่างเงี้ย เพราะว่าอากาศมันหนาว มันเลยเป็นสิวข้างในเนี่ย แดงเลยค่ะพี่น้องนะคะ แดงเลยนี่นะคะ ป้าก็เลย เออ เอา ก็เลยมานั่งไลฟ์สด พอดีมานั่งเบิ่งขำนะพี่น้อง ป้าก็เลยนะ ป้าก็อัดคลิปนะคะ จะย้อนให้นะคะ เพราะว่าสองคลิปที่ว่าฟาดแทนยายจำลองนะคะ เพราะว่านะคะ อีพวกกันนะทางต่างแดนทั้งหลายเนี่ยนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะคนไหนพวกหมานะคะ รุมกัดนะคะ ยายจำลองในการน่าสงสารแกนะ ป้าก็เลยต้องฟาดเป็นคลิปให้นะคะพี่น้องนะ เพราะว่าคนไหนมันก็นะคะ ยังว่าแหละนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ เออ นะคะ ให้มันหูตาสว่างในซุมื้อนี้นะคะพี่น้อง ยังไงก็ให้เป็นกำลังใจยายรองเขาเด้อค่ะเด้อ ในเมื่อเขาออกมาแล้วนะคะ ถือว่าเขาก็มาให้ทุกคนได้คอนเทนต์ด้วยนะพี่น้อง ทุกคนก็ได้เอากระแสเพิ่นแรงมานะคะ เพราะว่าแกออกมาพูดในเรื่องความจริงอะนะคะ มันไม่ผิดหรอกค่ะนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะไปไหนมาไหนได้นะคะ เราถึงบอกว่าออกมาเป็นช่องอิสระมันดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะไปอวยเขาอวยผิดก็ชีวิตเปลี่ยน เห็นไหมคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าอะไรยอดวิวแกอะคนก็ตามขึ้นเยอะนะคะ มันไม่ลงหรอก มันลงไม่เท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องนะคะ อีกหน่อยคนเขารู้นะคะ มันอะไรมันเกิดขึ้นมา มันแสดงความคิดเห็นออกมาแล้ว เออ ยายรองเขาถูกต้องนะ อะไรเงี้ย ที่ถูกต้องและที่เขาออกมาใช่ไหมคะพี่น้อง มันอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลานะคะ ทุกคนมันก็มีทัวร์ลงอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะมันธรรมดาแหละอันไหนกระแสแรงเขาก็ไปดูตรงนั้นอันกระแสไหนไม่แรงเขาก็ไม่รู้จะดูอะไร เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นวิชาชีพขบวนการในการที่ลวงโลก แล้วก็เป็นการที่ต้มตุ๋นคนหลอกให้คนนะคะ พี่น้องให้หลงเชื่อเห็นไหมคะตอนนี้จำเลยใช่ไหมคะพี่น้องจำเลยก็ออกมาทำอะไรนะคะโอ้โหมารูปปั้นนะคะอิฐพระอิฐพระปูนของเขาเนี่ยนะคะพญางูเขียวงูเหลือมของเขาเอาไปมานะคะพี่น้องปั้นจนจะเสร็จจริงๆนะคะไม่กลัวนะคะเรื่องเกี่ยวกับ นะคะเรื่องกฎหมายนะคะที่ตามมาแท้ๆโอ้โหดูพี่น้องมันเป็นการที่ยังไงอะจำเลยนะคะเป็นการที่ผูกฝังนะคะเรื่องพญางูเขียวของเขาเนี่ยนะคะมีที่ไหนได้มีการที่ไป สลักนะคะชื่อตัวเองนะคะสองผัวเมียเอาไว้อะมันรู้สึกว่าน่าเกลียดมากหรือเป็นการที่ผูกมัดว่าใครมา กูต้องเป็นคนดังนะชื่อเสียงตรงนี้ไปไหนคนก็ต้องจดจำมันถูกต้องไหมคะไอ้ที่ว่านะคะสถานที่นะคะพี่น้องที่ว่าเราปั้นรูปพญานาคเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ว่า ปั้นในเรื่องปั้นเป็นรูปนะท่านพญานาคออกมาแล้วนะมันจะต้องให้ความเคารพและศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะตามที่วัดวาอารามหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่มีการที่ว่ามาปักอะไรแปลกแนวนะคะจะมาทำอะไรแปลกแนวแต่จำเลยนะคะพี่น้องเป็นการที่ออกมาทำด้วยพระการแล้วก็คือบ่งบอกว่ากูเนี่ยหิวแสงนะคะอันนี้กูสร้างมาด้วยตัวเองให้เป็นประวัติศาสตร์และจารึกเอาไว้ว่านะคะกูสองผัวเมียเนี่ยค่ะนะคะจำเลยนะคะปี 2564นะคะจะอยู่เคียงข้างนะคะนะพญางูเขียวนี้ตลอดไปและคดีนี้ตลอดไปมันหมายความว่าอย่างนี้คือว่าเป็นการที่ประกาศให้ตัวเองว่า กูคนดังนะกูคนใหญ่ไม่มีใครล้มกูได้นี่เห็นไหมกูลูกศิษย์พญานาคเห็นไหมครับพี่น้องมันจะเป็นข้ออ้างเห็นไหมคะในการที่จำเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ออกมาทำแบบนี้นะคะเห็นลักษณะในการที่นะช่างปั้นก็เป็นรูปก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะสองผัวเมียเป็นผู้หญิงเด็กวัยรุ่นและอะไรอ่ะนะคะพี่น้องขึ้นไปขี่หัวขี่ท้ายอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่สวยงามแล้วมันไม่ถูกต้องนะคะช่างปั้นแบบนี้เขาไม่สมควรที่จะทำถ้าเกิดนะคะเป็นผู้หญิงก็น่าจะปั้นทางหางานต่ำๆนะคะพี่น้องอย่างน้อยใต้ท้องมั่งอะไรมั่งใช่ไหมอันนี้ขึ้นไปโอ้โหอันนาขี่หัวเลยว่าก็ว่าได้นะคะอันนี้เป็นการที่จำเลยนะคะจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ใช่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำแบบนี้ออกมานะคะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่านะคะในการที่อิสรภาพของเขานะคะเขาผู้ยิ่งใหญ่เขาออกมาไม่มีใครเขาล้มได้นะคะทุกอย่างอะนะคะเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเขาจะต้องอยู่ในนะคะ อะไรอะอยู่คำฟ้านะคะพี่น้องนะไอ้จุดนี้แหละเขาก็เลยต้องอาศัยบารมีนะคะของนารูปปั้นพระอิฐพระปูนในตัวนี้แอบอ้างว่าเป็นลูกศิษย์พญานาคนะคะพี่น้องอันนี้มันเป็นการที่ลวงโลกนะคะจกตาให้คนอื่นเขาหลงเชื่อนะคะพี่น้องเห็นไหมในการที่กระบวนการที่เขาทำแบบนี้นะคะมันเป็นผลสำเร็จในการที่เขาหาเงินมาแบบนี้นะคะ FC ก็ยังไม่หูตาสว่างก็ยังพากันหลงงมงายอยู่ทุกวันนี้เขาสวดมนต์ในการท่องคาถา นะคะ พี่น้องอาคมให้ทุกคนหลงใหลนะคะ ไม่ว่าคนจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ไลฟ์สดดูจ้องตามันคุณก็หลงรักมันแล้วนะคะ อันนั้นก็คือเป็นจิตนะคะในเรื่องความเชื่อนี่เห็นไหมคะเนี่ยสองผัวเมียทุกวันนี้นะคะเขาก็นะคะออกมาทำแบบนี้นะคะเขาก็คือมุ่งมั่นที่จะนะคะกอบโกยเงินในช่วงระยะสั้นๆของเขาใช่ไหมคะในจุดนี้ล่ะค่ะเห็นไหมงั้นก็บอกว่าบ่นไม่มีเงินไม่มีเงินแต่เงินนะคะพี่น้องเขาเอาเงินมาทุ่มสร้างนะคะพี่น้องในจุดนี้นะในที่ของเขาเนี่ยมันมากมายนะคะยากที่จะอธิบายบอกว่าเขาเงินทองมาจากไหนนะคะพี่น้องไม่มีการตรวจสอบเห็นไหมอันเนี้ยนะคะเพราะว่านี่ก็เราก็อยากจะให้นะคะ FC หลายๆคนเนี่ยนะคะอย่าไปสนับสนุนเลยค่ะพี่น้องนะคะในทางผิดนะคะถ้าคุณจะสนับสนุนป้ากันแนะนำเลยแล้วนะว่า นะคะวัดอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรเนี่ยนะคะวัดศรีนพุทธารามเนี่ยนะคะพี่สิริพรอภัยพงศ์จะไปเป็นประธานใหญ่ร่วมสร้างเดือนเมษาเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะอโมทนาสาธุทอดพระป่านะคะไปถวายนะคะซึ่งเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งทำในวัดนะคะครึ่งวัดเนี่ยจังหวัดอุดรธานีนะอำเภอกุมภวาเนี่ยยังไม่มีอันนารูปปั้นของพญานาคนะคะท่านก็เลยบอกว่าจะสร้างให้ใหญ่ที่สุดแล้วก็ที่จังหวัดอุดรธานีเห็นไหมคะก็จะคนไปมาหาสูตรหลายๆจังหวัดเขาก็จะมีแลนด์มาร์คใช่ไหมคะ วัดนี้ก็เลย นะได้ความสนับสนุนจากพี่สิริพรนะคะเป็นประธานใหญ่ที่ไปร่วมสร้างท่านก็เลยบอกป้ามาให้เป็นประธานให้เป็นผู้ร่วมด้วยนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะ สายสะพานบุญหลายๆคนนะคะหมายเลขบัญชีนะคะป้าก็นะคะเดี๋ยวจะเอาลงใส่ที่หน้า เฟซให้นะคะพี่น้องที่หน้าโปรไฟล์ให้นะคะเพราะว่าทุกคนก็จะได้นะคะทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะอันนี้หมายเลขบัญชีทางวัดเลยนะคะพี่น้องป้าจะบอกหมายเลขบัญชีนะคะ จดจำเอาแล้วกันนะคะพี่น้องนะคะ 983 942 276-6 983 942 276-6 ธนาคารกรุงไทยค่ะนะคะอันนี้เป็นบัญชีของหลวงตาเองนะคะวัดศรีนครารามอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะอยากให้ทุกท่านเป็นสายสะพานบุญช่วยกันแชร์ด้วยนะคะถ้าเกิดนะคะวัดสร้างเสร็จนะ บางทีป้าอาจจะไปเปิดงานวันที่นะคะหลวงพ่อนะคะเปิดงานป้าอาจจะไปด้วยก็ได้นะคะถ้าจังหวะป้าจะได้ไปเมืองไทยเพราะช่วงนี้ป้างดไปเมืองไทยเพราะว่าป้าไปบ่อยแล้วนะคะ 2-3 ปีติดกันแล้วทีนี้มันก็รู้สึกว่านะเราก็ต้องดูกำลังเงินเราด้วยนะคะไปทีน่ะนะป้าก็ไม่มีหมดห่วงแล้วนะคะพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วญาติพี่น้องคนที่เป็นห่วงเขาก็เสียกันหมดแล้วนะคะพี่น้องก็ยังเหลือไม่กี่คนแต่เขาก็เอาตัวรอดนะคะพี่น้องป้าก็หมดภาระแล้วป้าก็ต้องนะคะ นะคะอยู่ยังไงอ่ะนะคะเราต้องรู้จักการใช้เงินเป็นนะคะไม่ได้กลัวใครหรอกค่ะนะคะเพราะว่าใจอ่ะบอกอยู่แล้วว่าถ้าไปปีนี้ก็ไม่ไปแล้วมันก็ต้อง4-5 ปีทีนึงไปอย่างเงี้ยมันถึงแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมีอะไรแบบแปลกๆหน่อยนะคะเพราะช่วงนี้มันอันตรายนะคะพี่น้องเพราะว่าโควิดก็เริ่มเข้ามานะคะมันเป็นสถานการณ์ที่รัดตัวเข้ามานะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือเป็นการที่อะไรหลายๆอย่างนะคะ ในเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันก็คือรู้สึกว่า ช่วงนี้อยากจะปล่อยว่างนะคะพี่น้องเห็นไหมคะแล้วตั้งแต่สงครามมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองมันก็ของมันแพงค่ะนะคะคนต่างประเทศอ่ะบางคนเขาไม่ได้ไปกันทุกปีทุกปีหรอกค่ะนานๆไปทีนะคะถ้าไปแล้วบางคนเขาก็มีพ่อแม่นะที่น่าเป็นห่วงเขาก็ไปกันทุกปีปีหนึ่งสองครั้งนะคนก็มีเงิน นะแต่ว่าป้าไม่มีภาระอะไรนะลูกเต้าป้าก็อยู่ต่างประเทศกันหมดนะคะไม่มีอะไรที่เป็นห่วงป้าก็จะเที่ยวยุโรปนะคะพี่น้องป้าก็ถึงบอกว่าลุงไม้อะแกไม่ชอบไปเมืองไทยนะคะที่ไปเนี่ยก็แกไปทำฟันเฉยๆใช่ไหมคะมันก็คือยังว่าล่ะค่ะนะคะเราก็ต้องรู้จักนะพี่น้องเราต้องพักผ่อนเต็มที่เพราะว่าบางทีเราแก่แล้วนะคะมันก็คืออายุมาหลัก50กว่านะคะเกินคนแล้วเกินครึ่งคนแล้ว คือความรู้สึกเราก็ไม่อยากเที่ยวแล้วนะคะมันเฉยๆอยากแบบอยู่กันแบบตายายอะไรแบบเนี้ยนะคะอยู่แบบยังไงแบบสบายๆอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างเงี้ยนะป้าก็ยังไม่มีหลานน้อยๆเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆมันก็อยากมีแต่ว่าช่วงนี้มันปล่อยแล้วมันไม่มีนะคะป้าก็ไม่รู้จะได้เลี้ยงหลานไหมนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังก็อนุโมทนาสาธุนะคะ FC ทั่วโลกนะคะพี่น้องไม่ว่าประเทศไหนประเทศไทยช่วยกันนะคะบริจาคนะคะพี่น้องร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอันนี้สิ่งแบบนี้นะคะเรานะคะทำบุญอย่างเงี้ยเราได้ นะคะ เราได้บุญเยอะนะคะเราจะได้เห็นว่าเวลาเราตายไปแล้วเราอยู่ที่ไหนนะคะเราได้พึ่งบุญบารมีพระนะคะบุญบารมีวัดวาอารามเราได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะพี่น้องไอ้กับคนที่ว่าจำเลยน่ะนะมันคนบาปนะคะมันถ้าคนมันดีอ่ะมันจะมาติดคดีมันจะมาติดคดีแบบนี้เหรอคะเราก็ต้องรู้นะคะเพราะว่าเราไปสนับสนุนจำเลยเนี่ยนะคะมันยิ่งเป็นภาพพจน์ที่ว่าประเทศเราเนี่ยนะคะไปสนับสนุนคนชั่วมันไม่ถูกต้องเราต้องกวาดล้างนะคะเห็นไหมฮะตอนนี้น่ะเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจเนี่ยเขาก็มีการกวาดล้างยาเสพติดได้มากขึ้นแต่คนเข้ามาวิเคราะห์บอกว่านะปีนี้รัฐบาลชุดนี้ทำไมนะคะปราบปรามยาเสพติดแต่กลับมียาเสพติดมากกว่าทุกๆปีทุกๆนะคะทุกๆรัสมัยนะคะพี่น้องเห็นไหมคะมันเป็นการที่นี่ไงคะบางคนน่ะมีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำเห็นไหมคะผลสุดท้ายอันเนี้ยลูกหลานเรานะคะมันก็ลำบากเห็นไหมคะพี่น้องอันนี้เป็นจุดที่สำคัญนะคะในการที่ นะคะมันเปลี่ยนไปเยอะค่ะนะคะประเทศบ้านเราอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะอะไรมันก็ลำบากนะคะเราต้องรู้จักกินใช้รู้จักประหยัดกินนะคะพี่น้องเราเอาเข้าเมืองหลิวก็หลิวตาตามสิ่งที่มันถูกต้องเราต้องใช้พิจารณญาณในการรับฟังรับชมอย่าไปหลงคารมอย่าไปหลงคนชั่วนะคะอย่าไปส่งเสริมแบบนี้เลยนะคะเรานึกถึงนะคะลูกหลานในอนาคตจะไม่เอาตัวอย่างนะคะแบบนี้ป้าก็มาพูดนะคะให้เป็นการที่นะคะผูกฝังเอาไว้อยากให้ทุกคนนะหูตาสว่างใช่ไหมคะอันนี้ป้าก็ นะจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะในการที่ไลฟ์สดเห็นไหมอย่างเรื่องที่นะคะข่าวกันเขาพูดกันบอกว่านะคะอ้าวนะคะบักทองก้อนนะคะบักทองเทพเนี่ยนะคะพี่น้องเห็นไหมคะผลสุดท้ายกรรมตามสนองไหมคะในการที่ออกมานั่งด่าทุกวันทุกวันบอกเลยว่ามีคนจองกฐินผ้าป่ามึงอยู่นะคะไม่ใช่ใครหรอกค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละเห็นไหมที่เขาเคยฝากมาบอกว่าระวังนะมึงอ่ะนะอย่างงู้นอย่างนี้น่ะเห็นไหมคะไอ้คนที่อยู่ดีแต่ปากนะคะพูดออกมานั่งด่า24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะไม่รู้เวลานะคะเพราะว่า บ้านอะนะคะมันเป็นบ้านเช่าหรือบ้านอะไรอะแค่นะฝาผนังแค่ได้ยินเสียงดังอะมันก็ได้ยินเสียงดังแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อันตรายสำหรับตัวเอง ออกมานั่งฟาดทุกวันทุกวันบางคนอ่ะอาจจะมีคนป่วยติดเตียงหรือเด็กเล็กนะคะ แดงอ่ะเขาต้องการพักผ่อนออกมานั่งฟาดไอ้นี่มันเป็นโรคไบโพล่านะคะคือจะนั่งไลฟ์สด24 ชั่วโมงนะคะ มันรู้ว่าเออตอนนี้แสงมันขึ้นมันกำลังเกาะกระแส มันหากินกับยอดวิว ผลสุดท้ายมึงจะไม่มีชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยซ้ำนะคะ มันก็กลายเป็นศัตรูนะคะคนรอบข้างเห็นไหมคะ อันนี้แหละเป็นกรรมตามสนองคนที่ไม่รู้จักนะคะในการเออนะคะว่าอันไหนสมควรที่จะนะคะทำไม่ทำนะคะอีกหน่อยมึงก็ไม่ได้มานั่งไลฟ์สดอีกละนะคะคอยดูนะว่าถ้าเป็นปัญหาเรื่องข้างบ้านเนี่ยนะคะเขาจะกระทืบมึงเขาบอกจะไม่ให้มึงเหลือมึงไม่อยู่มีชีวิตอยู่เลยมึงคอยดูมึงไปท้าทายกับเขาอ่ะเห็นไหมคะสักวันคนเรามันก็เหลืออดใช่ไหมคะในการที่ไลฟ์สดอ่ะเห็นไหมป้าที่โชคดีนะคะป้ามีบ้านส่วนตัว มีห้องออฟฟิศไลฟ์สดหรือว่าอยู่สถานที่นะป้านะครับจะทำยังไงก็ได้เพราะว่ามันไม่มีคนอยู่ข้างบ้านใช่ไหมเขาก็บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวนะคะต่างคนต่างอยู่บ้านมันก็เก็บเสียงอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะอันนี้จุดนี้มันคือสะดวกอีกอย่างหนึ่งจะไลฟ์สดจะด่าใครจะอะไรเนี่ยเราก็ต้องให้คำนึงถึงว่าคนข้างบ้านเขาเป็นยังไงนะคะขนาดป้าพูดเสียงดังเก็บเสียงแต่มันยังรอดไปได้นะคะเพราะว่าข้างบ้านก็เป็นทนายเห็นไหมคะเพราะว่าเราก็เกรงใจเขาเห็นไหมอย่างนี้ทั้งนี้เขาก็เป็นทนายนะคะทั้งสองฝั่งเลยบางทีเขาอาจจะฟ้องร้องเราสักวันก็ได้นะคะเออเนี่ยเห็นไหมมันก็อาจจะมีเรื่องมีราวขึ้นมาก็ได้ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง เห็นไหมอันนี้แหละค่ะป้าก็ฝากเอาไว้นะคะ วันนี้ก็นะคะป้าก็มาทักทายแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะพี่น้องเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันเนี่ยป้าเจ็บคอมากเสียงแหบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าป้าต้องพักเสียงนิดนึงนะพี่น้องยังไงเดี๋ยวป้ามาเก็บทีหลังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องขอบคุณมากมายนะคะนะเดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่น้องนะแชร์กันไปด้วยค่ะเด้อนะทักทายกันแบบชิวๆสบายๆนะคะ ยังไงป้าทำการบ้าน ป้าจะมาฝากต่อค่ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะคะก็เบิ้งนะคะพี่น้องนะกำลังแรงใจนะคะพี่น้องอย่าขำนะคะพี่น้องนะคะโฆษณานะคะพี่น้องกับเบิ้งเบิ้งไอ้ป้าเนี่ยเด้อค่ะเด้อนะคะมาดูนะขนาดคลิปวิดีโอก็ยังติดเหลืองหมดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ไปยื่นอุทธรณ์กันยังบ่ผ่านเลยอยู่มากยากมากเลยการที่จะ หาทำมาหากินกับ YouTube เนี่ยลำบากคือกันกับพี่น้องนะคะอย่างน้อยก็ขอบคุณสำหรับ FC นะคะเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกแล้วก็ทั้งซื้อสติกเกอร์นะคะให้ป้ามากับเป็นมาลัยน้ำใจก็ขอบคุณมากมายนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดสมปรารถนาด้วยพี่น้องนะสุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะขอบคุณมากมายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่น้องช่วงนี้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วใกล้แก๊สแล้วนะบางคนก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะแล้วก็ใส่ใจในการที่ครอบครัวเราให้มากที่สุดนะคะ อย่าทิ้งกันนะคะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ